ข่าวด่วนครับทุกคน พ่อรุ่งนะครับพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ซึ้งถึงอุ๋งอิ๋งร่ายยาวแบบนี้นะครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อรุ่งนะครับพ่อฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ไปร่วมงานวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องด้วยนะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับทุกคนพ่อรุ่งเองนะครับทุกคนต้องบอกว่าก็ได้นำของที่ระลึกครับทุกคนไปมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับพ่อรุ่งเนี่ยก็โพสต์ร่ายยาวแบบนี้เลยนะครับถึงฝั่งฝันแล้วนะอีหล่าน้อยจากวันที่เอาเสาเอกลงหลุมจนถึงวันขึ้นบ้านใหม่ที่ต่อสู้อุปสรรคต่างๆนานามีสุขมีทุกข์นะครับมีรอยยิ้มมีเสียงร้องไห้แล้วก็มีเสียงหัวเราะมีเศร้ามีมารมาปะปนมาในชีวิตในแต่ละช่วงชีวิตนะครับแต่ก็ฝ่าฟันมันมาได้ด้วยดีต้องขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยผลักดันสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้มาตลอดครับขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาน้อยที่ไว้ใจผมในการดูแลทีมหลังบ้านขอบคุณลูกสาวที่ให้พ่อมี เอฟ ซี ที่ติดตามไปด้วยกันนะครับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลูกสาวครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังรวยรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความนะครับที่พ่อรุ่งเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โห พ่อรุ่งเนี่ยก็พูดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับว่ากว่าที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างครับทุกคนเนาะน้องต้องมีความอดทนเนี่ยหลายเท่ากว่าคนปกติมากๆนะครับทุกคนรวมถึงพ่อรุ่งก็ยังเผยด้วยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะมีทั้งรอยยิ้มนะครับมีทั้งเสียงร้องไห้มีทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็มีทั้งความเศร้าปะปนกันไปครับทุกคนแต่น้องเนี่ยก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความจากพ่อรุ่งนะครับพ่อฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังคำพูดได้ฟังข้อความของพ่อรุ่งแล้วคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆครับทุกคนแล้วก็เราจะเห็นว่าพ่อรุ่งเนี่ยเป็นคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตลอดนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องในชีวิตประจำวันดีกว่าอย่าง เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็จะเป็นเกราะคุ้มกันเนาะในเรื่องของโซเชียลต่างๆเมื่อมีใครมาต่อว่าอุ๋งอิ๋งนะครับหรือเมื่อมีใครครับทุกคนเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับทุกคนเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็จะเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปปกป้องน้องแต่สำหรับพ่อรุ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ปกป้องน้องด้วย กิจกรรมในแต่ละวันเลยอย่างสมมุติว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดไหนก็แล้วแต่พ่อรุ่งกับพ่ออาชิตะครับทุกคนก็จะเดินทางไปครับเหมือนกับไปคุ้มกันนะทุกคนแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจน้องอยู่เสมอนะครับอาจจะไม่ได้ตามไปทุกงานแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าพ่อรุ่งเมื่อว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาดูแลลูกสาวอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับนี่คือความน่ารักครับทุกคนของพ่อรุ่ง พ่อฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนซึ่งพ่อรุ่งเนี่ยก็ได้มีการนะครับโพสต์นะครับเอาไว้ นะครับทุกคนโอ้โหคือพ่อรุ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อฮักของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมายาวนานมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าทุกคนได้ติดตามเนี่ยพ่อรุ่งก็ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆเลยนะครับพ่อรุ่งก็ติดตามน้องมาตลอดนะครับทุกคนแล้วก็มีรูปถ่ายที่พ่อรุ่งนะครับได้ถ่ายคู่กับน้องเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่าอุ้มอิ้มเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นนะครับบนหน้าจอนี้ก็แล้วกันครับทุกคนนะ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า โอ้โหมีหลากหลายเรื่องราวครับทุกคนที่เกิดขึ้นนะครับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะอย่างที่พ่อรุ่งบอกว่ามีทั้งดราม่าที่เข้ามาหรือว่ามีทั้งมารเข้ามาปะปนอะไรต่างๆบ้างนะครับทุกคนแต่น้องเนี่ยก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคนะครับฝ่าฟันสิ่งต่างๆเนี่ยมาได้นั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะ ในส่วนของอิมเองนะครับก็ นั่นแหละครับทุกคนรู้สึกว่าเป็นกำลังใจ นะครับให้กับ อุ๋งอิ๋งนะแล้วก็ทีมงานทีมหลังบ้านนะครับ ของพ่อรุ่งด้วยนะครับทุกคน เป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ ในส่วนของอิมเองเนาะเรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะน้องเก่งเกินวัยมากๆครับกับการฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนก็แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถแล้วก็ไม่เคยอวดไม่ไม่เคยอ้างความสามารถของตัวเองนะครับตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาอยู่ในวงการครับทุกคนถ้า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไม่ไปค้นไม่ไปคุยหาว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย น้องมีความสามารถอะไรบ้างน้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างก็คงจะไม่รู้ว่าสตอรี่เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองครับทุกคนพวกเราเองเนี่ยเราก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆครับกับวันนี้ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้มีบ้านได้มีรถเหมือนกับที่น้องตั้งใจแล้วก็ตอนนี้น้องสมหวังทุกอย่างแล้วพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องไม่ว่าจะเป็นหมื่นเป็นร้อยครั้งครับทุกคนเราก็รู้สึกภูมิใจกับน้องนั่นเองครับทุกคนอุ๋งอิ๋งพูดความในใจขนาดนี้ต้องบอกนะครับว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยที่ได้ดูไลฟ์เมื่อคืนนี้เนี่ยต่างน้ำตาไหลกันไปตามๆกันแหละนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องเนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแบบโอ้โหนะครับทุกคนนะที่ มอบโอกาสนี้ให้กับน้องนั่นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยครับทุกคนก็เป็นเป็นเอ่อโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยปลื้มมากๆครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็สมแล้วครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับรางวัลที่สุดแห่งปีครับทุกคนเนาะจากทางด้าน สวนดุสิตโพลนะซึ่งจัดให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนติดนะครับหนึ่งในห้านะทุกคนของที่สุดแห่งปีนะครับต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่เกิดจากการที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปร่วมคลิกนะครับเสนอครับทุกคนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับรางวัลนี้นั่นเองครับทุกคน ปังมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยดังๆปังๆเปรี้ยงๆมีแต่คนรักมีแต่คนชื่นชมแบบนี้ไปตลอดก็แล้วกันครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องก็เป็นคนที่ไม่เคยลืมที่มาของตัวเองนะครับตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยหนึ่งสิ่งเลยที่พวกเราเนี่ย เห็นมาโดยตลอดนั่นก็คือน้องไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะครับทุกคนยังคงความติดดินบ้านๆอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เพราะฉะนั้นแล้วพี่วิมเองครับทุกคนได้ฟังข้อความนี้แล้วเราก็เลยรู้สึกปลื้มนะครับปลื้มว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะน้องโตขึ้นมากๆ เก่งขึ้นมากๆเลยครับทุกคนเนาะด้วยด้วยความคิดด้วยอะไรต่างๆที่น้องแบบว่าแสดงออกมาครับทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้น้องนะครับอยู่บนเส้นทางนี้นะครับทุกคนด้วยความสง่างามนะครับขอให้น้องเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานแบบนี้ครับทุกคนให้แฟนคลับได้ชื่นชมไปนานๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็ยังคงอยากจะให้ลูกสาวหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนยังคงความน่ารักแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปตลอดนั่นเองครับก็วันนี้นะยินดีกับครอบครัวคือคนแสดงความยินดีกับน้องเยอะมากๆแล้วพี่มิวข่าวกระแสก็รู้สึกว่านะครับขอให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ทุกๆปีนะครับเป็นปีทองของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดไปก็แล้วกันเนาะไม่ว่าจะปีปีไหนๆก็แล้วแต่เป็นสิบ สิบ ยี่สิบปีก็ขอให้น้องยังคงความน่ารักแบบนี้แล้วก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนยังคงความเป็นซูเปอร์สตาร์นะทุกคนหมอลำแบบนี้ตลอดไปคิดว่าในอนาคตเนี่ยน้องจะเป็นดาวค้างฟ้าอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคน สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยินดีด้วยเนาะที่สำคัญเลยคือเราเห็นคนที่ สร้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ข้างๆนั่นก็คือพ่อโจโยมนินนั่นเองครับทุกคนและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ไม่เคยลืมนะครับที่จะขอบคุณพ่อโจแม่นุชแล้วก็ผู้บริหารทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนั่นเองครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรน้องเป็นแรงบันดาลใจเนาะทุกคนให้กับใครหลายๆคนมากๆเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องครับขอให้น้องปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ โอ้โหทุกคนต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้วินาทีที่น้องเนี่ยได้รับมาลัยพวงโตนะครับจาก เอฟ ซี แฟนคลับจาก เอฟ ซี พลังเงียบเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอลังการมากๆนะครับทุกคนซึ่งเป็นปีกนางฟ้าเลยซึ่งเขียนตัวย่อว่า อาร์ พี เนาะย่อมาจากรัตนาพรนั่นเองครับทุกคนโอ้โหเป็นมาลัยพวงโตที่ต้องบอกว่า โอ้โหทุกคนคนดูอ่ะ หนึ่งล้านแปดนะครับ คนดูมาลัยอุ๋งอิ๋งล้านแปดไม่ถึงวันน่ะ เป็นคลิปจากช่องพี่บ่าวเอกรัตนบุรีนะครับทุกคน ปังมากอ่ะเดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสเดี๋ยวจะมาเล่าข่าวนี้อีกหนึ่งครั้ง นะครับสำหรับวินาทีอ่าหอบมาลัยยักษ์เนาะขึ้นไปบนเวทีครับทุกคน สุดยอดมากๆเลยนะครับ ปังมากๆเลยนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยเนาะกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้น้องก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าก็อยากให้น้องประพฤติ แล้วก็คงความน่ารักน่ารักแบบนี้ไปตลอดนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็ฝากกดติดตามครับ ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ รักทุกคนนะครับ